สวัสดีค่ะ ช่องสุวรรณศรีแมวเหมียวนะคะ วันนี้มีเหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก นั่นก็คือเหรียญกระสาบในวาระเจริญพระชนมายุครบ 75 พรรษา ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปีพ.ศ. 2518 นะคะ มาดูลักษณะของเหรียญนะคะ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาว มีส่วนผสมของทองแดงกับนิกเกิลนะคะ ระบุราคา 1 บาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญ 7 กรัม ลวดลายของเหรียญนะคะ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ทรงเครื่องแบบทหารบกแห่งกองทัพไทยนะคะ ยศพันเอกพิเศษ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เบื้องล่างมีข้อความว่า พระชนมายุครบ 75 พรรษา ด้านหลังของเหรียญ กลางเหรียญมีพระนามาภิไธยย่อ สว ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย โดยมีดอกบัวบานประกอบทั้งสองข้างของข้อความดังกล่าว ด้านขวามีเลขบอกราคา ระบุเลข 1 ไทย ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาท เบื้องล่างมีข้อความว่า 21 ตุลาคม 2518 มีดอกบัวบานประกอบทั้งสองข้างของข้อความดังกล่าว วันครบรอบวาระ 21 ตุลาคม 2518 วันที่ประกาศใช้ 15 ตุลาคม 2519 จำนวนที่ผลิตในครั้งนี้ 9 ล้านเหรียญนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังข้อมูลดีๆ ของเหรียญกระสาบในวาระเจริญพระชนมายุครบ 75 พรรษา ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปีพ.ศ. 2518 นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องสุวรรณศรีแมวเหมียว เพื่อเป็นกำลังใจในการค้นหาข้อมูลดีๆ ให้กับทุกท่านในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ